ผมเชื่อนะครับว่าสำหรับคนที่ตามซีรีส์ Fate หรือว่าเล่นเกม Fate Go มาเนี่ยอาจจะพอคุ้นหน้าคุ้นตาหรือว่าเคยเห็นนางผ่านๆมาบ้างนะครับก็คือผู้หญิงผมสั้นใส่ต่างหู สวมชุดสูทและถุงมือท่าทางสุขุมเยือกเย็นทะมัดทะแมงราวกับผู้ชายอีกทั้งในภาค Fate พริสนาอิริยาเนี่ยเราก็ได้เห็นเธอโชว์พลังจริงๆของเธอไปแล้วนะครับ ก็คือเธอเนี่ยสามารถสู้กับคนที่มีพลังเทียบเท่าได้กับเซอร์แวนได้อย่างชิวๆเลยแล้วก็ไม่ระคายผิวเลยแม้แต่น้อยและในการต่อสู้เนี่ยเธอไม่ได้ใช้เวทมนต์อะไรที่มันหวือหวาเหมือนกับจอมเวทคนอื่นเลยนะครับเธอใช้แค่หมัดกับกระบวนท่าการต่อสู้อย่างเดียวแต่ว่าหมัดของเธอนั้นรุนแรงพอที่จะสามารถต่อยครั้งเดียวแล้วเซอร์แวนกระเด็นไปได้หลายเมตรเลยและเธอเองก็ยังเป็นหนึ่งใน master ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมในสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ณเมืองฟูริคิครั้งที่ห้าอีกด้วย อ้าวแล้วทำไมเราถึงไม่เห็นเธอปรากฏตัวเลยล่ะในทั้งสามภาคหลักของเราสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับหนึ่งในจอมเวทที่เรียกได้ว่ามีความสามารถที่สูงมากๆอีกทั้งเธอยังเป็นผู้สืบทอดสายเลือดของจอมเวทที่มีมาตั้งแต่สมัยยุคเทพเจ้าพร้อมกับสิทธิผู้ที่ถือครองสมบัติมรดกโบราณอันล้ำค่าจากยุคเทพเจ้าอีกด้วยชื่อของเธอเนี่ยออกเสียงตามภาษาอังกฤษจะได้ว่า Bazett Fraga Macremitz แต่ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าเธอเนี่ยมีความสามารถยังไงบ้างผมคงจะต้องเริ่มต้นที่ประวัติของตัวเธอเองก่อนครับ ถ้าน้ำและขนมของทุกท่านพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย ตระกูลของบาเซตเนี่ยหรือว่าตระกูลฟาก้านะครับเป็นตระกูลจอมเวทที่เก่าแก่มากสามารถย้อนรอยไปตั้งแต่สมัยยุคแห่งทวยเทพได้เลย แล้วก็ด้วยความที่ว่าพวกเขาเนี่ยมีทั้งความศรัทธาแล้วก็ได้ปฏิบัติเหล่าทวยเทพในยุคนั้นนะครับพวกเขาเลยได้ของรางวัลตอบแทนมาอย่างที่หนึ่งคือเวทรูนครับแล้วก็เป็นความเข้าใจเวทรูนที่อยู่ในขั้นที่เรียกได้ว่าเป็น master ได้เลยสองคือสิทธิ์ในการถือครองและเปิดใช้สมบัติชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าฟาการัตซึ่งตัวของดาบฟาการัตเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บเอาไว้เล่าในช่วงต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าประเมินในฐานะจอมเวทเนี่ยพวกเขาเนี่ยอยู่ในระดับที่เป็นหัวกะทิหรือว่าเป็น master เลยแต่ว่าด้วยเหตุผลบางอย่างครับพวกเขาเนี่ยเลือกที่จะปลีกนิเวศตัวเองอยู่ในหมู่บ้านตามแนวชายฝั่งของทะเลแทนถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะเป็นตระกูลที่มีความเก่าแก่แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในชนชั้นสูงในวงการจอมเวทเลยแต่ความจริงนะครับพวกเขาไม่สนใจทางด้านชื่อเสียงเงินทองยศถาหรืออำนาจใดๆทั้งสิ้นแตกต่างจากตระกูลจอมเวทอื่นๆอย่างสิ้นเชิงโดยที่พวกเขาเลือกที่จะอยู่อย่างเงียบๆแล้วก็จะถ่ายทอดความรู้ของวงตระกูลและมรดกให้กับลูกหลานต่อไปโดยมรดกที่พวกเขาได้รับมาจากเหล่าทวยเทพเนี่ยมีชื่อว่า God Holder ครับ หรือว่าผู้ถือครองสมบัติแห่งทวยเทพ คือพวกเขาเนี่ยได้รับสืบทอดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่มีมาตั้งแต่สมัยยุคแห่งทวยเทพครับ อ่ะทุกคนคุ้นกันแล้วใช่ไหมเชื้อไวรัสตัวนี้นะครับเป็นเชื้อไวรัสที่จากข้อสันนิษฐานของผมนะคือเชื้อตัวเดียวกับที่ตกลงมาบนโลกเมื่อประมาณ หกสิบห้า ล้านปีก่อนนั่นแหละ ด้วยความที่ว่าพวกเขาเนี่ยมีเชื้อเหล่านี้อยู่ในตัว เลยทำให้เวทมนต์ของพวกเขาทรงพลังมาก มันเป็นเชื้อที่ตกทอดมาตั้งแต่สมัยที่ความลี้ลับและความลึกลับยังเป็นกฎเกณฑ์สำคัญของโลกอยู่ และเวทมนต์เนี่ยก็พึ่งกฎเกณฑ์เหล่านี้ในการดำรงอยู่ และพลังของมันเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับสิ่งนี้แหละครับ และเงื่อนไขในการใช้ฟาการัสเนี่ยต้องเป็นคนที่มีเชื้อเหล่านี้อยู่ในตัวเท่านั้นนะครับ หรือว่าเฉพาะตระกูลนี้เท่านั้นที่จะสามารถเปิดใช้งานสมบัติชิ้นนี้ได้ เรามาที่ตัวของบาเซตกันบ้างดีกว่าครับ เธอเนี่ยเกิดในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ครับผมที่แถวไอร์แลนด์ และด้วยอายุเพียงแค่ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีเนี่ยเธอได้ตัดสินใจเข้าร่วมกับสมาคมจอมเวทครับ โดยไม่สนคำคัดค้านจากพ่อและแม่เลย เพราะว่าตระกูลของเธอเนี่ย ไม่อยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอกนั่นเอง และสาเหตุที่เธออายุน้อยขนาดนั้นเนี่ยและสามารถเข้าร่วมสมาคมจอมเวทได้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเธอมาจากวงตระกูลอันเก่าแก่ที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยยุคเทพเจ้านะครับ แต่ว่าเธอเนี่ยเป็นทั้งอัจฉริยะในการต่อสู้และการใช้เวทมนต์อย่างถึงที่สุด ชนิดที่ว่าเหนือกว่าคนอื่นๆในรุ่นอย่างเห็นได้ชัดเลย ก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละครับ เป็นคนธรรมดาแท้ๆ ต่อยเซอร์แวนกระเด็น และด้วยความสามารถขนาดนี้เนี่ยเธอก็ได้รับเลือกให้เข้าบรรจุอยู่ในหน่วยผู้ผนึกครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าในวงการโลกเวทมนต์เนี่ยมันจะมีอยู่จอมเวทบางพวกที่มีความสามารถที่แปลกไม่เหมือนใคร ซึ่งบางครั้งเนี่ยก็เป็นอันตรายครับ แล้วก็ต้องอยู่ในการจับตามองอยู่ตลอด และถ้าเห็นว่าจอมเวทคนนั้นเนี่ยมีท่าทีที่ว่าจะเป็นภัยหรือว่าอยู่นอกการควบคุมเนี่ย ทางสมาคมจอมเวทก็จะส่งพวกนี้นะครับหน่วยปิดผนึกไปจัดการ และก็เก็บเอาอวัยวะ ร่างกาย ลูกตา เส้นประสาทกลับมาวิจัย พูดง่ายๆก็คือไอ้พวกนี้เป็นพวกที่มีความสามารถโดดเด่นเกินซะจนทางหอนาฬิกาเนี่ยจะต้องจับตามอง ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆเลยนะครับ ก็คือโนริคาตะเอมิยะ หรือว่าพ่อของคิริซึงุนั่นเองครับ ซึ่งเขาเนี่ยได้ทำการค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับเวทที่เกี่ยวกับการไหลของเวลา Time Double X นั่นก็คือการควบคุมการไหลของเวลานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเร่ง หรือจะทำให้มันเดินช้าลง ภายใต้เขตแดนของตัวเขาเอง โดยจุดประสงค์ของเขาคือการเร่งเวลาไปจนถึงจุดจบของจักรวาลครับ เพื่อที่จะเข้าถึงรากได้นั่นเอง Made in Heaven แต่ว่าก็ไม่ทันที่หอนาฬิกาจะส่งหน่วยปิดผนึกไปเนี่ยเขาก็ถูกฆ่าโดยเอ่อคิริซึงุเอง ในช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยนะครับ บาเซตเนี่ยเขาก็ได้ร่วมในปฏิบัติการการปิดผนึกจอมเวทนอกรีตคนหนึ่ง ซึ่งในปฏิบัติการครั้งนั้นเนี่ยเขาเนี่ยก็ได้ไปเจอกับหน่วยสังหารหรือว่า Executor ของทางโบสถ์เข้า โดยทั้งสองฝ่ายได้เข้าปะทะกันจนเหลือผู้ที่อยู่รอดของแต่ละฝ่ายอย่างละหนึ่งคน ทางฝั่งผู้ปิดผนึกเหลือแค่บาเซต และทางฝั่ง Executor ก็คือโคโตมิเนะคิเรหลวงพ่อของเรานั่นเอง โดยทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ทำข้อตกลงกันครับก็คือ ในภารกิจครั้งถัดไปเนี่ยถ้าเกิดการต่อสู้ขึ้น พวกเขาจะร่วมมือกัน และทางฝั่งบาเซตเองก็จะได้เก็บกู้ซากตามจุดประสงค์ของตัวเองกลับไปยังหอนาฬิกา และโคโตมิเนะคิเรจะรายงานไปกับทางโบสถ์ว่าเขาได้จัดการหลักฐานทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถือเป็นการ win-win ของทั้งสองฝ่าย โดยพวกเขาเนี่ยได้ปฏิบัติภารกิจร่วมกันหลายครั้ง จนทั้งสองคนเนี่ยเกิดความสนิทสนมราวกับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกันเลยทีเดียว และในสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่ห้านะเมืองฟูยุคินะครับทางหอนาฬิกาเนี่ยได้ส่งบาเซตให้มาเป็นผู้สังเกตการณ์แต่ทว่าคิเรเนี่ยซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้คุมกฎแล้วก็เป็นบาทหลวงอยู่ในณขณะนั้น ได้ทำการเชิญบาเซตให้มาเข้าร่วมเป็นหนึ่งใน master ทั้งเจ็ดของสงครามด้วย ซึ่งบาเซตเองก็ดีใจมากครับที่เธอเนี่ยได้กลับมาพบกับเพื่อนเก่าอีกครั้ง ในการอัญเชิญ Servant ของเธอเนี่ยแทนที่เธอเนี่ยจะเลือก Servant คลาสเก่งๆอย่างเซเบอร์หรือว่าเบอร์เซอร์เกอร์เนี่ย เธอกลับมีวีรชนคนหนึ่งอยู่ในใจเธอตลอดมาเลยครับ ตั้งแต่เด็กเธอได้ยินเรื่องราวของเขาเนี่ยบ่อยมาก เพราะว่าพ่อแม่ของเธอเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากชาวไอริช แล้วก็จะเล่าตำนานเกี่ยวกับไอริชของเธอให้ฟังบ่อยๆ เธอได้รับรู้ถึงจุดเริ่มต้น ช่วงรุ่งโรจน์และจุดจบอันแสนสลดของวีรชนคนนั้น ความปรารถนาของเธอที่เข้าร่วมจอกศักดิ์สิทธิ์นี้ก็คือ การใช้พลังของจอกศักดิ์สิทธิ์ ในการช่วยวีรชนคนนั้นให้พ้นจากโชคชะตาอันโหดร้ายในอดีต เรียกได้ว่าตัวเธอเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของตำนานของพี่หมาของคุณลินเลยครับ เป็นติ่งเขาอะแหละ และณวินาทีที่เธอได้ทำการอัญเชิญพี่หมาของเราออกมา คิเรก็เข้ามาจากทางด้านหลัง จ้วงอกเธอ พร้อมกับตัดมือซ้ายที่มีอาคมบัญชาเนี่ยออกมา และแย่งสิทธิ์ในการเป็น master ของแลนเซอร์ นั่นถึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงไม่เห็นเธอปรากฏตัวเลยในสงครามจอกทั้งสามรูท หลังจากนั้นนะครับจะเป็นเหตุการณ์เริ่มต้นภาค Fate Hollow Ataraxia นั่นเอง เรื่องราวประมาณว่าเธอเนี่ยได้ยินเสียงของบางสิ่งบางอย่าง ที่จะมอบความปรารถนาของเธอให้ ด้วยความที่ว่าเธอเนี่ยไม่อยากตาย Servant ตัวนั้นเลยทำพันธสัญญากับเธอ และลากเธอเข้าสู่โลกอีกใบหนึ่งที่เธอไม่รู้จัก ส่วนถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวเพิ่มเติมเนี่ยก็ไปหาเกมเล่นกันได้นะครับ ทางด้านอุปนิสัยเนี่ยเธอเนี่ยเป็นคนที่ดูค่อนข้างจะจริงจังแล้วก็ซีเรียสอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ดูเหมือนว่าเป็นคนที่สุขุมแล้วก็ทำงานหนักมากๆ และมีความยุติธรรมอยู่ในตัวที่สูง แต่สิ่งเหล่านี้ที่ผมกล่าวมาเนี่ยมันเป็นแค่เกราะกำบัง สิ่งที่อยู่ภายในใจของเธอครับ จริงๆแล้วเธอเนี่ยเป็นคนที่เปราะบางมากๆ และเธอก็เป็นคนที่เหงาอยู่ตลอดเวลา เธอเนี่ยไม่มีเพื่อนเลยครับ เพราะว่าครอบครัวเนี่ยเลี้ยงเธอมาแบบไม่ให้มีปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอก ถ้าว่ากันในด้านจิตใจแล้วเนี่ย เธอเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนแอมากๆที่สุดคนหนึ่งเลยนะครับ อ่ะคุณลองคิดสภาพสิ เด็กผู้หญิงอายุแค่สิบสี่ สิบห้าต้องออกมาเผชิญโลกเพียงลำพัง ถูกส่งไปในภารกิจเสี่ยงตายหลายครั้งที่ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตรอดกลับมาหรือไม่ ทั้งความเครียด ท้อ เศร้ามันถาโถมเข้ามาในจิตใจเธอครับ และเธอเนี่ยก็ไม่มีใครเลยที่จะสามารถระบายได้หรือว่าพูดคุยปรึกษากับใครได้เลย เพราะว่าเธอเนี่ยอยู่เพียงลำพังมาโดยตลอด อย่างน้อยๆก็มีคิเรครับ แต่ว่าคิเรเนี่ยก็ได้ทรยศเธอหักหลังเธอ ตอนนี้เธอก็ไม่เหลือใครแล้วครับ เธอดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่พูดน้อยต่อยหนัก แต่จริงๆแล้ว สิ่งที่เธอทำก็คือ เธออยากจะโฟกัสแค่เรื่องงานครับ เพื่อที่จะหลีกหนีจากความจริงในจิตใจของเธอนั่นเอง ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะทำความดีความชอบให้กับสมาคมจอมเวทเท่าไหร่ สมาคมจอมเวทก็ไม่เคยกล่าวชมหรือว่าเห็นหัวเธอเลยแม้แต่นิดเดียวครับ จิกหัวใช้ราวกับว่าเป็นเครื่องมือ สมาคมจอมเวทนี่มันเหี้ยจริงๆเลย ตัวเธอเนี่ยต้องการแค่การยอมรับครับ ไม่ว่าจะพยายามเท่าไหร่ บุกบ่าฝ่าฟันอุปสรรคมากมายเท่าไหร่ มันก็ดูเหมือนว่าไร้ค่า เธอไม่ได้มีเวลาไปใช้ชีวิต เที่ยว มีความสุข มีความรัก หรือว่าอะไรอย่างที่เด็กผู้หญิงธรรมดาเขามีกันเลยครับ โตมาเธอมีแต่สู้ ฝึกฝน สู้ ฝึกฝน ทำภารกิจ แล้วก็กลับมาวนลูปอย่างนี้ตลอด ถ้าพูดถึงนิสัยจริงๆของเธอเนี่ย เธอเป็นคนที่อ่อนต่อโลกมากนะครับ คือโดนหลอกง่ายแล้วก็ใส่ซื่อไร้เดียงสา เหมือนเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเลย แล้วก็ตอนที่เธอเขินเนี่ย เธอจะน่ารักมากๆเลยแหละครับ เอาล่ะ เราพูดถึงเรื่องประวัติคร่าวๆของเธอแล้ว ตอนนี้เรามาโฟกัสกันที่ความสามารถแล้วก็สมบัติของเธอกันดีกว่า ความสามารถของเธอเนี่ยครับ สไตล์การต่อสู้ของเธอเนี่ยจะเด่นในด้านการผสมผสานระหว่างการใช้เวทรูนแล้วก็ศิลปะป้องกันตัวระยะประชิดครับ โดยที่เราเห็นหลักๆเนี่ยคือเธอจะใช้เวทรูนในการเสริมพลังทางกายภาพ แล้วก็เข้าไปโจมตีอีกฝ่ายด้วยความรวดเร็วและฉับไว เป็นศัตรูตัวฉกาจของเหล่าจอมเวทที่ไม่ได้ฝึกฝนการต่อสู้ระยะประชิดมาเลยครับ ถ้าวัดความสามารถระหว่าง master ด้วยกันเองในสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่ห้าเนี่ย เธออยู่ในระดับจุดสูงสุดโดยที่ไม่มีใครเทียบเคียงได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งศิลปะป้องกันตัวทางกายภาพ หรือทางด้านเวทมนต์ก็ตามที คนที่สามารถพอฟัดพอเหวี่ยงกับเธอได้ก็คงจะมีคิเรตอนช่วง Fate Zero ครับ หรือไม่ก็อาจารย์โซอิจิโร่ที่เป็นนักฆ่ามาก่อน ซึ่งข้อมูลของเวทรูนเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีนะครับ อ่ะ ต่อมาเรามาดูสมบัติของเธอกันดีกว่า ฟราการัส คมดาบของเทพเจ้าแห่งสงคราม โดยดาบเล่มนี้นะครับ แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นดาบของเทพเจ้าที่มีชื่อว่ามาอานาแมกแลก็คือเทพเจ้าที่ไปสิงบาเซตในเกม Fate Grand Order นั่นเองครับผม ซึ่งผมจะทำคลิปแยกของเขาในอีกทีหนึ่ง แต่เดิมเนี่ยเขาเป็นผู้ชายนะครับ แต่เดิมดาบเล่มนี้เนี่ยเป็นดาบสั้นที่มานามอบให้กับเทพเจ้าแห่งสงคราม แล้วก็แสงตะวันที่มีชื่อว่าลุก และลูกชายของลุกก็คือคูลินพี่หมาของเรานั่นเองครับ โดยดาบเล่มนี้เนี่ยจะเป็นดาบที่จะออกจากฝัก โดยที่ตัวผู้ถือเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปจับมันเลย และมันจะออกไปตัดศัตรูก่อนที่ศัตรูจะชักดาบออกมาซะอีก มันคือหนึ่งในสมบัติวีรชนที่เป็นของตกทอดมาจากยุคเทพเจ้าโดยแท้จริงที่ไม่ใช่ของเลียนแบบมาจากจอกศักดิ์สิทธิ์หรือว่าบรรจุอยู่ในบัลลังก์วีรชน นี่คือของแท้ๆเลยครับ โดยการที่จะสร้างฟาการัสออกมาเนี่ย เธอจะต้องมีลูกบอลตะกั่วก่อนครับ แล้วก็เธอเนี่ยก็จะหยดเลือดของตัวเองเนี่ยลงไป จากนั้นก็ร่ายพิธี แล้วก็ปล่อยมันไว้อยู่ในห้องใต้ดินประมาณสักหนึ่งเดือน ในหนึ่งปีเนี่ยเธอจะได้ลูกบอลแบบนี้ประมาณสิบลูกครับ ไอ้ที่เธอสะพายอยู่ด้านหลังเนี่ยมันก็คือภาชนะบรรจุลูกบอลตะกั่วเหล่านี้แหละครับที่ผ่านการปลุกเสกมาแล้ว พูดซะเป็นลูกนิมิตเลยกู โดยเมื่อเธอเห็นทีท่าว่าศัตรูเนี่ยกำลังจะใช้ท่าไม้ตาย เธอจะนำลูกบอลออกมาจากกระเป๋าครับ แล้วก็ให้มันเนี่ยลอยอยู่ใกล้ๆกับมือ และเมื่อศัตรูทำการร่ายสมบัติวีรชน และเมื่อเธอจะทำการโจมตี ลูกบอลนั้นจะเปล่งแสงออกมาและทำการชาร์จประจุไฟฟ้าครับ บาเซตจะตั้งท่าที่จะต่อยลูกบอลนั้นออกไป โดยเงื่อนไขในการใช้ฟราการัสก็คือศัตรูจะต้องเตรียมพร้อมในการปล่อยท่าที่ทรงพลังที่สุดของตัวเองออกมา และการโจมตีโดยฟาการัสจะต้องทำการโจมตีหลังจากที่ศัตรูปล่อยท่านั้นออกมาแล้วเท่านั้น โดยตัวของฟาการัสจะทำการปรับเปลี่ยนการไหลของเวลาและการเกิดขึ้นของเหตุการณ์ ทำให้ฟาการัสนั้นพุ่งตรงเข้าไปแทงหัวใจของศัตรูในทันที โดยการโจมตีของศัตรูที่ออกมาก่อนหน้านี้จะไร้ผล เพราะเหตุการณ์ที่ศัตรูปล่อยท่าอันทรงพลังที่สุดของตนออกมา ได้ถูกฟาการัสเขียนทับใหม่ทำให้มันไม่ได้เกิดขึ้น ไม่ว่าการโจมตีของคู่ต่อสู้จะรวดเร็วและรุนแรงเพียงใด ฟาการัสจะโจมตีก่อนเสมอ แสดงให้เห็นว่าสมบัติที่มาจากยุคเทพเจ้านั้น สามารถปรับเปลี่ยนกฎของโลก สับเปลี่ยนเหตุการณ์ เปลี่ยนแปลงโชคชะตา และถึงขั้นต้านทานการไหลของเวลาได้เลย โดยการโจมตีนี้จะจัดอยู่ในรูปของการ counter attack นั่นเอง แต่ว่านะครับฟาการัสเนี่ยก็ยังมีจุดอ่อนอยู่ หนึ่งคือ มันเป็นอาวุธเชิงคอนเซปต์ครับ เมื่อถูกคอนเซปต์ที่มีความสามารถมากกว่า มันก็จะพ่ายแพ้ให้กับคอนเซปต์นั้น ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆเลยคือหอกเกโบครับ คอนเซปต์ของหอกเกโบคือ การสลับเหตุและผล ปาหอกออกไป จึงจะพุ่งตรงเข้าสู่หัวใจ กลายเป็นพุ่งตรงเข้าสู่หัวใจก่อนที่จะปาหอกออกไป ชะตาของบาเซตถูกกำหนดไว้ตั้งแต่ก่อนที่คูฮูลิน จะใช้สมบัติวีรชนของตัวเองแล้วครับ เมื่อคูฮูลินปาหอกออกไป ตามคอนเซปต์ของฟาการัส ฟาการัสจะทำงาน โดยการย้อนเวลากลับไป และแทงตรงที่หัวใจคูฮูลิน เช่นเดียวกันก่อนที่ฟาการัสจะทำงานและเปลี่ยนแปลงคอนเซปต์เหล่านั้น หอกเกโบกได้ทำการเปลี่ยนแปลงคอนเซปต์ก่อนหน้านั้นแล้ว มันจะพุ่งตรงเข้าสู่หัวใจของบาเซตโดยที่ไร้เงื่อนไขใดๆ สรุปก็คือตายทั้งคู่นั่นแหละครับ จุดอ่อนที่สองของมันคือ มันจะใช้ไม่ได้ผลกับ Servant ที่ไม่มีไพ่ตายเป็นตัวเป็นตน อย่างเช่นกิลกาเมสถ้ามันไม่ควัก เอ อาร์ ออกมาเนี่ย ถ้ามันเอา Gate of Babylon ยิงใส่อย่างเดียว มันก็ชนะ หรือว่าเมเดียเนี่ยที่นางไม่มีเวทที่ทรงพลังที่สุดของตัวเองเป็นตัวเป็นตน แต่ว่าเวททุกอันของนางเนี่ยทรงพลังมากๆ อีกอย่างหนึ่งคือโฮกุที่เกี่ยวกับชีวิตครับ อย่างเช่นเฮอร์คิวลิส เพราะว่าเมื่อมันตายไปแล้วเนี่ยมันก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ถือว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจของฟาการัสเลยทีเดียว ครับก็สำหรับวันนี้ข้อมูลของ Bazett ก็เอาไว้เท่านี้ครับ สาเหตุที่ผมหายไปประมาณเดือนหนึ่งก็คือไปนั่งเล่น Fate Hollow เนี่ยแหละ ใช้เวลาเล่นประมาณสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ชั่วโมง แล้วก็เข้าใจถึงเหตุผลว่าทำไมภาคนี้ถึงไม่ได้ถูกดัดแปลงเป็นอนิเมะคือผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเล่าแบบไหนอะมันไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงเหมือนกับ route หลักไง คืออันนี้มันแบบมันจะเริ่มตรงไหนก่อนก็ได้กดอะไรก่อนก็ได้อะแล้วมันจะเป็น progress บันทึกเอาไว้ที่หลัง แต่ว่าภาคนี้เนี่ยถามว่ามันจำเป็นต้องเล่นไหม ผมมองว่ามันเป็นเนื้อหาเพิ่มเติมซะมากกว่า คือมันไม่ได้ต่อจากเส้นเรื่องหลักเลยทีเดียว มันเป็นเหตุการณ์หลังจากนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่มเติมเป็น extra ที่แทรกเข้ามาทีหลัง แต่ว่าถ้าเล่นก็ไม่เสียหายครับ เพราะว่ามันมีฉาก service ที่ คนที่เล่นสาม route หลักมา หรือว่าคุณดูเมะสามภาคมาเนี่ยจะอิ่มฟินๆแน่นอน อยากให้ไปหาเล่นมากๆครับ ทั้งเพลง ทั้งตัวละคร ทั้งเสียงพากย์ คือภาคนี้เนี่ยเราจะได้เห็นเลยว่าบุคลิกที่แท้จริงของ Servant แต่ละคนเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้อยู่ในช่วงสงครามที่ต้องสู้กันเนี่ย เขาจะทำอะไรกันบ้าง อย่างเช่น เจเมดูซ่าวันๆก็เอาแต่อ่านหนังสือ หรือไม่ก็ทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านขายของเก่า แล้วไม่ก็เมเดียที่มาฝึกความเป็นภรรยา ฝึกทำกับข้าวที่บ้านชิโร่แล้วก็เซเบอร์ก็แดกอย่างเดียว แดกทั้งวันเลย เอาจริงๆภาคเนี้ยมันสามารถนับเป็น Carnival Phantasm อีกภาคหนึ่งได้เลยนะ คือมันกาวเยอะมากอะแล้วคือแบบฉากกาวแต่ละทีคือโคตรฮาส่วนคำถามที่ว่าผมจะทำสรุปพวกเนื้อเรื่องของเกมนี้ไหมเกมนู้นไหมผมตอนนี้ผมยังไม่มีแผนว่าจะทำนะ เพราะว่าผมคิดว่าการที่คุณไปเสพเองไปเล่นเองเนี่ยมันจะได้อรรถรสมากกว่า ผมกลัวว่าผมทำออกมาแล้วเนี่ยจะ สรุปไม่ได้ดีพอเนื้อหามันจะไม่ครอบคลุมพอ เพราะว่าก็อย่างที่ผมบอกไปคือ ในเกมเนี่ยมันจะมีอะไรให้เราเล่นเยอะมากไปอ่านเนื้อหาเยอะมาก คือคุณจะสามารถเลือกเสพอันไหนก็ได้ไม่เลือกเสพอันไหนก็ได้เว้ยแต่ว่าถ้าแบบคุณไปดูคลิปที่ผมทำออกมาเนี่ย มันก็จะค่อนข้างจะ fix ตรงที่ว่าคุณจะรู้เรื่องจากที่ผมเอามาเล่าในคลิปเพียงเท่านั้นไงคุณจะไม่รู้เนื้อหาแบบเพิ่มเติมที่คุณอยากจะรู้อะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถกดกระดิ่งเพื่อตอนที่ผมทำคลิปออกมาใหม่ในอนาคตอันใกล้นี้คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องของผมนะครับอีกเรื่องคือช่องผมมีทั้ง Super Chat และก็ Super Thanks แล้วนะครับผมถ้าใครอยากจะ ให้ทิปหรือว่าให้ค่ากาแฟของผมในการทำคลิปแบบนี้เนี่ยก็สามารถ donate กันเข้ามาได้นะครับผมไม่จำกัดจำนวนเงินครับแล้วก็ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ